เขาจะเงินแก้มมาเงินคือว่า เขาจะเงินแก้มมาเงินคือว่าคือจะได้น้องลาขอน้องแต่งงาน การหอมแก้มไผบอสำคัญ การหอมแก้มไผบอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานเนี่ยได้มีเงินใส่ เหตุให้ มี น้องเอ้ยใส่
แม่แม่ถ่ายรูปขึ้นมาเลยนะคะ สะอ่อนค้นหักสะอ่อนค้นหักเสียงมีหกสะอ่อนค้นหักน้องอาอาย
สดสดจากบาทนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้อง อาจารย์มาลุ้นบอลองเหรอเด้อเพลงนี้
อะก็บอลอง
กูใจสิขาด
บอแมนดอกบ่ได้ใจขาดย้อนว่าบอลองเพลง
ยังอ่ะ
ใส่ขึ้นไม่เห็นหยังเสือสกอตใบนี่
<laughs>
มาหูแจ็คตีว่ามันฮอนนั่นว่าแต่เจ้าของบอลอโอ้โห
ขอบคุณแม่ต๊อกครับ ขอบคุณพี่น้องครับ สา
แม่นหยัง
กับแม่เพิ่นซื้อให้กูก็ต้องใส่บ่
คอยก็เข้าใจอยู่ว่าจันแสงว่องแสงเวทีว่าสันเบิดเท่าละล้านสามล้านสิบล้านบัติใส่เสือไปเอาสกอตใบไม่เฮ็ดเสือโอ้กูเงือดให้
<laughs> จะหาว่าไปทั่วอะไรเสือตะกอดไม่มันจะใส่บุ
คือบ่พี่น้องมูจะมาคือบ่เอา นั่น <laughs>
ขันว่ามุเจ้ามาคือมาไปล่างถ้วยโลดเอาฉีกเอา
แม่ เจ้าจะท่าเด้เจ้าจะท่าเอฟซีเสียงมีหกเด้
ครับขอบคุณพี่น้องครับขอบคุณกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับที่เดินทางมาให้กำลังใจหมอลำเสียงมีหกนกพงศกรในมือนี้นะครับก่อนกลับอีสานขอบคุณ มาลัยน้ำใจ ขอบคุณมาลัยอู้มาลัยเค้กพะนะ
มาลัยเค้ก
มาลัยเค้กให้น้องอาอายนะครับโอ้ยอ่อนซ่อนหลาย มื่อนี้วันเกิดน้องอาอายขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะครับขอเวลาหนึ่งวินาที Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday birthday
เออเพิ่นเข้าใจอยู่ดอก
เออ
เออ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นแม่มือนี่เพิ่นก็เข้าใจอยู่
ครับ
เออเอา
เออ Day to you ขอบคุณโพสต์ทุกโพสต์นะครับขอบคุณสำนักข่าวทุกสำนักข่าวที่โพสต์อวยพรน้องอาอายด้วยนะครับโอ้ดีใจหลาย นะครับ
อ่ะสานต่อกับอีกหนึ่งผู้บริหาร นี่คือบอสนุพนิชพล คนหลายผัว
คือต้องประกาศมาจังสี่วะ
โอ้ย
ไม่เนี่ยไม่ โอ้ยนอนางนอนางขอหอมแก้มสตองเลขสองที่พ่อได้อยู่บอขอหอมแก้มสตองเลขสองที่พ่อได้อยู่บอสาวใดนอและปักว่าใดที่ขอน้องแต่งงานบ่ต้องยันเรื่องอื่นเด้อสาวบ่ต้องยันเรื่องอื่นเด้อสาวขอตสองเลขสองนั่นไปขอหอมแก้มแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเวินแนมเห็นเจ้าผู้สาวแก้มเปิ้นเวินบังเอิญพบผอตาจงประสานเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดเจ้าอยู่บ้านเขตทินแดนใดแก้มคือขาวคือนวลหักแพงเน่นอใจใช่จ่องจะเป็นผัวกอดไกใจใช่จ่องจะเป็นผัวกอดไกคัดบุญหลายได้เป็นครูน้องครูน้องที่หอมแก้มตัวขึ้นตื่นมือเศร้าอายสิลุกมาหอมมาจากงานยามใดอายสิหอมนางเจ้า
จ้า มา
มาแมนหมอเดาเดือละโยมาแมนหมอเดาเดือละเบิ่งออกกันนะมาแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอิ้นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมานเงินมานคำเดี๋ยวเมียงามต้องหาเงินเก่งโยเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งสิหอมเอาหอมเอางานหนักไอติตู้บ่เศร้างานหนักไอติตู้บ่เศร้ากินเห็นแก้มเจ้าไอติตู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจสแก้มเบิ่งซ้ายผัวไปหาเงินเขาจะเอิ้นแก้มมาเงินคือว่าเขาจะเอิ้นแก้มมาเงินคือว่าก็จะได้น้องลาขอน้องแต่งงานการหอมแก้มให้บอสำคัญการหอมแก้มให้บอสำคัญหอมแล้วไปเหตุงานดีพี่เงินใส่
โย่
เหตุให้มีน้องเอิญใส่ สาสอยจากบาทด้วยสา
สอยสอยพี่น้องฟังสอย นกแต่แต่บินความปลายหัว ผู้ใดบ่ญาติผัวซอกเสียงได้แล้ว แปดแม่บ้านใจกล้าตัวนี้
มาแมนหมอเดาเดอลาโยมาแมนหมอเดาเดอลาเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเขาเอื่นแก้มปีลีแก้มน้องเขาเอื่นแก้มปีลีแก้มแบบนี้แก้มมานเงินมานคำในเมียงามต้องหาเงินเก่งโยเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเบ่งหอมเอาหอมเอางานหนักไอ้ที่ตู้บ่เศร้างานหนักไอ้ที่ตู้บ่เศร้าที่เห็นแก้มเจ้าไอ้ที่ตู้บ่ถอยใจลอยใส่สองพวงแก้มใจลอยใส่สองพวงแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจแก้มผัวบ่อยผัวนอกใจสแก้มเบิ่งซ้ายผัวไปหาเงิน